ก็คืออาจารย์ได้ร้องเรียนมารยาทนายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง ทางสภาทนายความเนี่ยนัดไต่สวนครั้งแรกในวันที่ 30 มกราคม 2568 ครับก็จะเอาคำพิพากษานี้ไปยื่นประกอบการพิจารณาของ คณะกรรมการญาติทนายด้วยนะครับ เพื่อให้เห็นว่าแม้ไม่เอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าก็หมายถึงอาจารย์อ๊อดได้นะครับ ประเด็นก็มีแค่นี้ครับ
ใช่และสำหรับประเด็นที่ทางทนายเดชามีการโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการร้องไห้ไม่ได้มีการถูกความรุนแรงในพันธนาการ รวมถึงทางเพจวันศรีเองก็มีการโพสต์ประเด็นนี้เหมือนกันแล้วก็บอกว่าการดำเนินการค้นก่อนทางแบบเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
ข้อเท็จจริงคือยังไงคะแล้วเรากังวลไหม
ตอนนี้ก็คงไม่ได้กังวลอะไรนะครับก็คือระเบียบศาลก็แน่นอนก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์พร้อมกับกุญแจมือนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วระเบียบศาลก็จะดำเนินการ ยังไงก็ได้นะครับ ซึ่งเราเข้าใจโดยสุจริต นะครับ เมื่อ ทีมงานแจ้งมาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทีนี้ในห้อง711เนี่ยมีการอ่านคำพิพากษาหลายคดีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคดีไหนบ้าง นะครับนะเราก็แค่แจ้งไปว่ามี ก็คือตามระเบียบก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนการร้องไห้เนี่ยนะครับ ก็ผู้สิทธิ์ยืนยันจริงนะครับ ว่ามีการร้องไห้จริง อันนี้ก็เป็นประเด็นรองนะครับ แต่ว่าเรื่องราวหลักก็คือว่า อาจารย์วัชนะครับ
อืม อันนี้เราได้มีการ พูดคุยกับลูกศิษย์ไหมคะว่าทำไมทนายเดชาถึงร้องไห้อะค่ะดูแล้วลักษณะ ท่าทางของทนายเดชาไม่น่าจะร้องไห้ได้จริงๆนะคะ
ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งอาจารย์วัฒน์แล้วล่ะ
อ่าค่ะ
ร้องไห้
ร้องไห้แบบลักษณะยังไงอะคะแบบว่า
ผมพาไม่ได้รุมวายครับก็ยืนสงบนิ่งแล้วน้ำตา
อืม อืมแล้วทนายเดชาได้มีการติดต่อพูดคุยอะไรกับอาจารย์อ๊อดมาไหมคะ
คือความจริงเนี่ย หลังจากที่อาจารย์ชนะแก4 คดีที่แกฟ้องนะ
อ่า
แกฟ้องแล้วอาจารย์ต้องไปลุ้นเหมือนที่แกลุ้นเหมือนกัน
ค่ะ
4 ครั้ง นะฮะ อาจารย์เนี่ยติดต่อแกก่อนนะผ่าน เนี่ยฮะผ่านคุณศิระเนี่ย แต่ว่าโดนหักหลังไป ศิระหักเสียง นะแล้วไปปล่อย ก็เหมือนเยาะเย้ยอะว่าเอ้ย นี่เหรออาจารย์อ๊อดเหรอทำไมอ่อนแออะไรประมาณเนี้ย เรา เจ็บนะเจ็บเหมือนกันว่าเฮ้ย ผมเสียเวลาชีวิตอยากให้จบแล้วก็คุณเป็นทนายที่เก่งแล้วกลัว
อืม
ก็คือเราก็แสดงเจตจำนงไปแล้วว่า เราไม่อยากจะมีเรื่อง จนในที่สุดแต่ว่าเปลี่ยนความกลัวนะช่วงนั้นมาเป็นความมุมานะเพราะแต่ว่าจบเคมีแต่ว่าเลยไปอ่านหนังสือครับ
อืม
โดยมีอดีตผู้พิพากษาที่เกษียณอายุแล้วมาแนะนำ บอกว่าอาจารย์เรียนจบถึงเมืองนอกเมืองนาจบปริญญาเอกจบ post doctor อ่านหนังสือบ้างดิสู้ดิมีทำไมอาจารย์ไม่สู้ ก็เลยสู้เลยฮะ พอสู้เราสู้จนเราชนะ4 คดีใช่ไหมครับเราก็ต้องฟ้องกลับ หลังจากนั้นแกก็มาขอเคลียร์ ก็เหมือนตีหัวเลยครับพวก แล้วจะรับเจ็บไปรักษาแผลแล้วกลับมาเฮ้ยมันดีเลยเจ้าเจ้าอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ยอมนะครับ
อืม
แต่เราก็บอกว่า ในเมื่อผมรอฟังคำพิพากษาผมก็ขอให้คุณได้ฟังคำพิพากษาว่าวันนี้พูดตรงๆเลยว่า ทำใจแต่ว่ามัน ไม่ได้มั่นใจนะเข้าใจว่าเราจะแพ้หรือเปล่า
อืม
เลยไม่ขึ้นไปที่ห้องพิพากษา นะครับเพราะว่าเขาก็มากัน สไตล์เขาอะเวลามาทีก็จะมี FC มามีทีมงานนะครับแล้วแต่น้อยแต่สู้กับแกมาเยอะ นะแล้วก็มีคนสนิทกับแกคนหนึ่งก็ฟ้องแกอีก13 คดี แล้วก็ชนะหมด ของแก4เดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆนี่อาจารย์ก็เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มคดีแรก คดีแรกที่เป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วก็ยังเหลืออีกที่เราฟ้องกลับในเรื่องของที่แกแพ้คดีแล้วก็ฟ้องกลับ นะฮะแต่ถามว่าวันนี้จะมาเคลียร์หรือจะอะไรไหมก็ได้ก็มาคุยกัน นะเพราะว่าคุณไม่เหนื่อยเหรอ แต่ว่า คดีมารยาทนายเนี่ย นะครับ มันไปแล้ว คดีมารยาทนายมาจากอะไรมาจากที่จะมาโดนสัมภาษณ์โดนไลฟ์สด โดนกล่าวหา ว่าโกง150 ล้าน นะครับ เป็นคดีความที่ศาล เพชรบุรีแล้วมีการเลื่อนคดีไปเรื่อยๆเพื่อให้วาทกรรมว่าอาจารย์ชื่อดังคนหนึ่งที่บางเขนโกงนักธุรกิจกัญชงกัญชา150 ล้าน อยู่